ชีวิตในวัยเด็กของหลายๆ คนอาจจะเต็มไปด้วยความสุข แต่ไม่ใช่สำหรับชายที่ชื่อว่าเดเล่อัลลี่ เรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปดูเลยครับ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับดราม่าไหนก็คงไม่น่าเห็นใจเท่ากับดราม่าของเดเล่อัลลี่อีกแล้วนะครับหลังจากที่เจ้าตัวนะครับไปเปิดใจเล่าถึงเหตุการณ์บาดแผลที่เคยเจอในวัยเด็กครับในรายการ Overlap นะครับโดยพิธีกรในรายการนี้คือแกรี่เนวิลครับ โดยเนื้อหาในรายการนะครับก็สัมภาษณ์ถึงชีวิตของทางเดเล่อัลลี่และเจ้าตัวก็เล่าให้ทุกคนฟังนะครับกับชีวิตในวัยเด็กที่แสนโหดร้ายของเจ้าตัวครับ และนี่แหละครับก็คือความโหดร้ายทั้งหมดนะครับในวัยเด็กที่เดเล่อัลลี่ต้องเจอครับโดนเพื่อนแม่ครับล่วงละเมิดทางเพศตอนอายุ 6 ขวบชั่วจริงๆครับเริ่มสูบบุหรี่ตอนอายุ 7 ขวบ ถูกส่งไปแอฟริกาครับเพื่อเรียนรู้ระเบียบวินัยตอน 7 ขวบ ถูกบังคับให้ค้ายาตอน 8 ขวบ ถูกชายแปลกหน้าจับแขวนคอบนสะพานตอน 11 ขวบ แม่ไม่อยากเลี้ยง ต้องส่งไปเป็นลูกบุญธรรมคนอื่นตอน 12 ขวบ เขาต้องใช้เวลากว่า 6 สัปดาห์เพื่อรักษาแผลใจในอดีต เคยติดยานอนหลับขนาดหนักเพื่อให้ตัวเองนอนหลับ และเคยอยากแขวนสตั๊ดมาแล้วนะครับตอนอายุ 24 ปี สมัยอยู่กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับ และนี่นะครับก็คือเรื่องราวความโหดร้ายในวัยเด็กครับที่ทางเดเล่อัลลี่ต้องเจอครับเป็นเรื่องราวที่ชีวิตเขาไม่ได้สวยงามเลยนะครับในวัยเด็ก และหลังจากบทสัมภาษณ์นี้ได้เผยแพร่ทางโลกโซเชียลนะครับ หลายๆ คนนะครับก็ได้มาให้กำลังใจทางเดเล่อัลลี่นะครับไม่ว่าจะเป็นทางแฮร์รี่เคนนะครับฟาบริซิโอโรมาโนครับแยนแฟร์ตองเกนนะครับโจฮาร์ทครับดีแคลนไรท์เบนชีเวลมาคัสแรชฟอร์ดโดมินิกคาเวิร์ตเลวินครับแฮร์รี่แม็กควายอเล็กอีโวบี้ครับนอกจากนี้นะครับก็ยังมีทางพรีเมียร์ลีกครับแกรี่ลีนีเกอร์นะครับมีนักเตะอย่างเจสซี่ลินการ์ดแกรี่เนวิลนะครับแทมมี่อับราฮัมทีมชาติอังกฤษและหลายต่อหลายคนครับออกมาแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้ และก็ได้ให้กำลังใจกับทางเดเล่อัลลี่ให้สู้ต่อไปครับ และนี่นะครับก็คือเรื่องราวความโหดร้ายครับชีวิตในวัยเด็กของทางเดเล่อัลลี่ครับในคลิปนี้นะครับโฟนตุงขอเป็นกำลังใจครับให้กับเดเล่อัลลี่สู้ต่อไปครับขอให้ลืมอดีตอันโหดร้ายให้ได้ แล้วก็ขอให้เจอแต่สิ่งที่ดีในอนาคตต่อไปครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องความโหดร้ายที่เดเล่อัลลี่ได้เจอในวัยเด็กครับอยากจะให้กำลังใจอะไรกับเขาบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันได้เลยครับดูคลิปจบแล้วนะครับตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะครับ